ที่นี่คือตลาดแทรกเตอร์ชลบุรีนะครับ เป็น ตลาดแห่งรถแทรกเตอร์มือสองของนิวฮอลแลนด์ที่เรียกได้ว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศ
อืม
เนี่ยครับกล้องหน่อย
อ่าสวัสดีครับ
เจ้าของตลาดแทรกเตอร์ชลบุรีนะฮะคนนี้ครับ
<laughs> ครับ
ใครอยากได้รถแทรกเตอร์เก่านอกก็สั่งได้ทุกรูปแบบ
อืม นี่รถเยอะมากๆเลยทุกคน มีสเปคตั้งแต่รถขนาดกลางเนาะไปถึงรถขนาดใหญ่ นี่คือส่วนมากก่อนจะออกไปยางเราก็เปลี่ยนให้หมดเลยใช่ไหมครับเพราะเห็นส็เปคสต็อกยาง
ก อยู่ที่ลูกค้าต้องการด้วยครับ แต่จริงๆอยู่นี้
อ๋ออยู่ที่ความต้องการเลย
อยู่นี้ยางเราก็มี turn turn ตัวเก่าแล้วก็เพิ่มเป็นยางใหม่ไปที่ว่ามันก็น่าใช้กว่านะครับ
อ๋อครับ
แล้วมัน
อืม
กำลังในการตะกุยมันดีขึ้นอ่ะ
ครับ
นะครับ แล้วมันก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม คืออยากได้แบบไหนจัดให้หมดเลย ได้หมดเลย
ได้นะตามสเปคเลย
ครับ
เดี๋ยวปีหน้าเฮียว่าเฮียทำมันให้มันมีมียังไงให้ลูกค้า custom ได้อ่าลูกค้าอาจจะเลือกสีได้อ่าชอบสีอะไร
ครับ อืม
เอ่อต่อไปอาจจะชอบฟิล์มยังไงให้ custom เลย
อ๋อ ครับ อืม
ชอบล้อสีอะไร
อ๋อจัดให้ได้หมดเลยครับอืมอืมอืม
ทำแบบว่าเจ๋งเลยจัดให้ได้เลย
ผมพาโอมมาเปิดโลก
เออ
ผมพามาเปิดโลกครับ โอมได้เจอกับหลายๆสิ่งที่
อืม
ที่ไม่เคยเห็น แล้วก็หลายๆคนไม่เคยเห็น
อืม
ซึ่งจะมีแค่กลุ่มเฉพาะกลุ่มที่เห็น แล้วก็สิ่งที่ผมพาโอมไปคือเป็นเป็นทั้งผู้ผู้ขายและก็ผู้ใช้
อืม
แล้วได้มาเจอกัน นี่ก็คือ
อืม
เฮียอุ
ยินดีครับยินดี
ครับ
ตลาดแทรกเตอร์
ครับที่มายินดียินดี
ถ้าเกิดใครสนใจก็
ฝากเฮียแนะนำคันนี้ไหม
ติดต่อได้ที่ไหนมั่งเนี่ย
ก็เข้าไปดูที่แฟนเพจได้นะครับตลาดเตอร์
มีที่นี่
อืม
ชลบุรีนะ
อ๋อตลาดแทรกเตอร์ชลบุรีพิมพ์ใน Facebook ได้เลยก็เข้ามาที่นี่เลยอ่า
ใช่ครับ ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
นี่ครับผมก็เพิ่งรู้ว่ารถเก่านอกมันจะมาแบบนี้ทุกคน นี่คันนี้ ที เอส เก้าสิบ ใหญ่มากทุกคนคันนี้ ยางโคตรใหญ่ แม่รถใหญ่ๆเยอะมาก นี่อย่างเช่นคันนี้ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ นี่บิวเสร็จแบบนี้ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้มันจะเป็นตัวพิเศษนะครับเป็นตัว S นะครับไม่ไม่ใช่เจ็ดหกศูนย์ธรรมดาเป็นตัว S
อ่าครับ
งั้นตัวนี้เครื่องเป็น Power Star แล้ว
ครับ
อ่าเป็นเครื่องไฟเอส
แล้วเครื่องก็ไม่ธรรมดาครับแล้วปั๊มเป็นปั๊ม ดี พี สองร้อยด้วย
อืม
อ่าฮะเป็นติ๊กโซล่านะบอยตัวนี้ไม่ใช่ไม่ได้แยกกันนะครับ
อ่าติ๊กไฟฟ้าด้วยครับ
ไม่ธรรมดานะครับ
อ๋อปั๊มติ๊กไฟฟ้าครับ
แต่ยังเกาะอยู่ที่เกียร์แปดคูณสองเกียร์ manual อยู่
อ่าเกียร์ยอดนิยม
อ่า
อ่าแล้วก็ไม่ไม่ธรรมดาอย่างคือตัวนี้หายากมากครับถังเป็นไฟเบอร์
ครับ
อ๋อไม่เคยเห็น
อ๋อไฟเบอร์อืมอืม
อ่าธรรมดาจะเป็นถังเหล็ก
ส่วนมากจะเป็นทางเหล็ก
อ่าฮะคือรถถ้าเป็นปีใหม่ๆเนี่ยเขาจะไม่ถังเหล็กแล้วถังเหล็กถือว่าโบราณแล้ว
ครับ อืม
โบราณใช่ครับ
โอกาสเกิดน้ำเกิดสนิมจะสูง
อืม
งั้นตัวไฟเบอร์จะตัดปัญหาตรงนั้นทิ้งไป
ครับ
ครับ
นี่อย่างคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ยางใหม่สี่เส้น
สภาพนี้ด้วย
สภาพนี้
ตัวนี้เคาะไปอยู่ที่เอ่อเก้าแสนห้าครับตัวนี้
อืมเก้าแสนห้าครับ
หนึ่งร้อยแรงม้า
ตัวนี้ อันนี้เอามาจาก
อ่าผมมาสะดุด ทำไมฟอร์ดเป็นสีเหลือง
ตัวนี้มันอยู่ในเอ่อเหมือนว่าอยู่ในบริษัทของเขาอะที่เขาใช้สีเหลืองอะนะครับส่วนหนึ่ง
อ๋อ
และอย่ารู้เลยรู้ว่าสีเหลืองเนี่ยเป็นสีที่มันจะเด่นถ้าเกิดอยู่
ครับโอ้ ยี่ห้ออะไรเนี่ย
ให้ดาวอะไรรู้ไหมยี่ห้ออะไร
ฟาสเหรอ
ใช่
ฟาร์ม
ฮะ อันนี้คือดอย
ดอยอืม
ดอยฟ้า มาก
แล้วน้ำมันประหยัดมากเลยนะ
อืม ดอยฟาร์มเหรอ
ดอยฟ้า
ยี่ห้อดอยฟาร์ม
ไฟฟาร์ม
F A R
อืม
ใช่ครับ
ฟ้า
เพจก็อยู่เนี่ยครับโอมเพจเนี่ย
สี่สูบ เอาละทุกคนมาดูจอห์นเดียจอห์นเดียอะไรนะ
จอห์นเดียอะไรแพง
อะไรแพงย้ำว่า
จอห์นเดียสองแปดห้าศูนย์
<laughs>
อะไรแพงจริงรุ่นนี้อะไรแพงแต่ว่าแต่ว่าก็มีจุดถูกก็มี
เออรุ่นนี้อ่ะ
คันหน้าเป็น
อ่า
แซด เอฟ ครับหาอะไรได้ทั่วไปไม่แพงมาก
คานาแซดเอฟ อืมหาได้ทั่วไปกี่แรงม้าเนี่ยสองแปดห้าศูนย์นี้
น่าจะแปดสิบกว่าแรง
ยังมีผลิตไหมรุ่นนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วรถรุ่นนี้ไม่มีผลิตแล้ว
แล้วอะไรอ่ะ
อะไรก็ไปที่ร้านได้ครับ
ไทยไทยแทรกเตอร์เลย
ร้านแทรกเตอร์ก็มี
อ่ารถรุ่นเก่าๆมันมีเสน่ห์มันคลาสสิกนะ
ใช่ใช่
พวกหัวอะไรนะดูนะมันเรียบมันมนแบบส่วนโค้งส่วนเว้าอ่ะ
สีมันสวย
เออนี่สีเดิมเลยใช่ไหม
สีเดิมสีเดิม
โอ้ ตอนนี้ผมก็เดินมาข้างในนะครับนี่มีรถหลายคันเลยตรงนี้นี่นำเข้ามานะครับนี่ ที เอส หนึ่งร้อย ที เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ออกไม่ใช่ ที เอส ที เอ็ม หรอคันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นี่ แต่ผมก็เพิ่งรู้นะว่ารถเขานำเข้ามามันจะเป็นสภาพคล้ายๆแบบนี้ทุกคนมาแล้วเราก็มาบิ้วมาแต่งมาปรับแต่งเนี่ยคันนี้ครับใส่ กองใส่ท่อบ่ะ สี่นิ้ว
ไม่เคยไปค่ายไหนมาเนี่ย เนี่ยนะ
แล้วสมมุติว่าเรามาเรามาซื้อปั๊บแล้วเราจะรู้ได้ไงคันไหนมันดีไม่ดีเราจะจองอ่ะ
อ้าวถามเฮียสิ
อ๋อ
เฮียตอบได้หมดอ่ะ
แกก็จะสตาร์ทเครื่องให้ดูอะไรแบบนี้เหรอ
คือ เอ่อจะเป็นอย่างนี้ถามเฮียเฮียจะถามความต้องการของเราว่าอยากได้รถขนาดไหนกี่แรงกี่แบบเขาก็จะเสนอราคาให้รถก็ตามสภาพว่าจะเอาสภาพไหนดีไม่ดีทำให้ไม่ทำก็มาเลือกกันอีกทีว่า
อ่า อืม
เอาตามความต้องการของลูกค้า
อ๋อแสดงว่าเฮียแกจะรู้ว่าคันนี้มีตำหนิตรงไหนแกก็จะไปถามลูกค้าว่า
ลูกค้าอยากได้แบบไหนแล้วก็จะเสนอให้อ่ะคันนี้มีแบบนี้นะอ่ะคันนี้ตัวนี้สภาพนี้โอเคไหมราคานี้
อ่า อืม อืม
ถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนคันก็จะเดี๋ยวนี้ไปเรื่อยๆ
อ๋อ อืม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 
อยู่ที่ว่าแต่ส่วนใหญ่อ่ะคือเข้ามาจิ้มเห็นสภาพไหม
อืม
สภาพแบบเนี้ยมามาตรงนี้ก็ได้
อ่า
ผมคิดว่าเนี่ยเป็นราคามากคันนี้คนแย่ง
อ่า
เชื่อไหมว่าสภาพนี้คนแย่ง
ทำไมอ่ะ
ฟอร์ดหกพันหกแท้ทั้งคัน
อ่าตกกระดกแท้
หกพันหกแท้ทั้งคันสูตรใหญ่ เสื้อลายสูตรใหญ่นั่ง
อ่า เกียร์นี่ด้วย
แปดคูณสอง
อ่า
คนแย่ง
แล้วเรารู้ได้ไงว่าตอนนี้เครื่องมันยังติดระบบมันยังทำงานได้
เขาเรียกว่ามันเป็นความมั่นใจกับรถเก่านอก
เออแต่ผมเชื่อว่าที่
คือเขาเขาใช้รถไม่โซมเหมือนบ้านเราไง
แต่ผมเชื่อว่าถ้าเฮียเอามาขายมันต้องใช้ได้จริงอ่ะ
คือถ้าใช้ไม่ได้ก็ทำจนได้เพราะว่ารถสภาพนี้เราต้องเอามา
เออ
maintenance จนเปลี่ยนชุดยางเปลี่ยนชุดนั่นนี่จนรถมันใช้ได้ทุกระบบเกียร์ปกติคันหน้าปกติพีทีโอปกติ
อืมอืม อืม
เครื่องปกติเนี่ย
อืม
นี่คือรถเก่านอก
อืม
ที่จะปล่อยออกสู่ลูกค้า
อืมอืม
จะประมาณนี้
นี่ถ้ามาสภาพแบบนี้บอยว่าเท่าไหร่ได้ล่ะคะ อยู่ประมาณนี้กี่แสนสองแสนได้ไหม
ฮะ
สองแสน
เฮ้ยโอม หกพันหกเลย คันนี้เก่านอกมี ผมไม่แน่ใจว่ะผมไม่แน่ใจขนาด
แต่ถ้าราคามันซื้อขายเต็มคันอ่ะหกพันหกมันอยู่ที่ประมาณสามแสนกว่าเองไม่ใช่เหรอ
นั่นรถไทย นั่นรถเก่าไทย
อ๋อ
เก่านอกทีนี้เก่านอกมันต้องแพงขึ้น
อ๋อ คือเก่านอกอ่ะ เรารับประกันได้เลยว่ามันแท้แน่นอน
แท้ทั้งคัน
แท้ทั้งคัน เออ
เนี่ยฟอร์ดตาฟอร์ดแท้
เออ
ตาฟอร์ดแท้เห็นไหม เนี่ยเกลียวแบบนี้พังยาก
อืม
นี่ฟอร์ดแท้
อืม
เนี่ยโซ่ข้างเนี้ยแท้ ทุกอย่างสมมติแยกขายอะไรทุกอย่างเป็นราคาหมดเลย
อืม
ดูสีเครื่องยังสดอยู่เลย
โอเคทุกคนนี่แหละ ตลาดแทรกเตอร์ชลบุรีนะครับ รถมากมายเลย สนใจฟอร์ดต้องมาที่นี่เลยทุกคน นี่ครับ วันนี้ขอบคุณเฮียมากๆ ที่ให้เรามาเยี่ยมชมที่นี่ครับผม
ยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณแทรกเตอร์บอยด้วยที่อุตส่าห์พาผมมา
เดี๋ยว
ศูนย์แปดหนึ่งครับ แปดสามเก้า
เข้าร้านคงนะ
เก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ ตลาดแทรกเตอร์ชลบุรีครับ โอเคทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ